ห้องแล็บเคมี อือหือ แค่ได้ยินชื่อนี่ก็นึกถึงภาพการทดลองเจ๋งๆ การค้นพบอะไรใหม่ๆ ที่มันน่าตื่นเต้นแล้วใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย มันมีพื้นฐานที่ต้องแน่นมากๆเลยครับ ในครั้งนี้เนี่ย เราจะมาค่อยๆ สร้างสิ่งที่เรียกว่าพีระมิดแห่งความสามารถในห้องแล็บกัน ไปด้วยกันเลยนะครับ ตั้งแต่ฐานรากที่สำคัญที่สุดไปจนถึงยอดสุดเลยครับ
ทีนี้คำถามแรกที่อยากจะชวนคิดกันก็คือ ไอ้เจ้าห้องแล็บเคมีเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นที่สำหรับสร้างโอกาส หรือว่าเป็นที่ที่เต็มไปด้วยอันตรายกันแน่ครับ
คำตอบก็คือ มันเป็นได้ทั้งสองอย่างเลยครับ ทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราแม่นในพื้นฐานแค่ไหน ลองนึกภาพตามนะครับ การค้นพบที่เปลี่ยนโลกอย่างเพนิซิลลินเนี่ยก็มาจากการทดลองที่ต้องควบคุมเป๊ะมากๆ ซึ่งถ้าพลาดนิดเดียวนะครับ ก็อาจจะอันตรายสุดๆ ไปเลย ดังนั้นพอเรามีความรู้ มีความเข้าใจที่ถูกต้องปุ๊บ อันตรายที่ว่าเนี่ยมันก็จะกลายร่างเป็นโอกาสในการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ได้ในทันทีเลยครับ
เอาละครับ เรามาเริ่มก่ออิฐก้อนแรกของพีระมิดกันเลย ซึ่งก็คือฐานรากที่สำคัญที่สุด ที่สุดแบบต่อรองไม่ได้เลยจริง ๆ นะครับ นั่นก็คือเรื่องของความปลอดภัย หรือ safety first นั่นเองครับ เพราะลองคิดดูนะ ถ้าฐานไม่แน่นเนี่ย ทักษะอื่น ๆ ที่เราจะสร้างต่อขึ้นไปสูงแค่ไหน มันก็พร้อมจะพังครืนลงมาได้ทุกเมื่อเลย
เหมือนกับจะออกรบ เราก็ต้องมีเกราะใช่ไหมครับ ในห้องแลบก็เหมือนกัน ด่านแรกของการป้องกันก็คือชุดเกราะประจำตัว หรือที่เรียกกันว่า PPE นี่แหละครับ ซึ่งมันจะมี 3 ฐานเสือที่ขาดไม่ได้เลยเด็ดขาด 1 คือเสื้อกาวน์ครับ ตัวนี้จะคอยปกป้องผิวแล้วก็เสื้อผ้าของเราจากสารเคมีที่อาจจะกระเด็นมาโดน 2. แว่นตานิรภัย อันนี้สำคัญมาก ปกป้องดวงตาคู่เดียวของเราจากไอระเหย หรือของเหลวอันตราย และสุดท้าย 3. ถุงมือครับ นี่คือปราการด่านสุดท้ายเลยนะ ที่จะกั้นระหว่างมือของเรากับสารเคมีโดยตรง
พอเรามีเกราะแล้ว สเต็ปต่อไปก็คือต้องอ่านภาษาคำเตือนให้ออกครับ ซึ่งภาษานี้เป็นภาษาสากลเลยนะ นั่นก็คือสัญลักษณ์ GHS ให้คิดว่ามันเหมือนป้ายจราจรในห้องแลบนะครับ ที่บอกเราได้ในแวบเดียวเลยว่า ข้างหน้ามีอันตรายอะไร อย่างรูปเปลวไฟที่เห็นกันอยู่นี่ ชัดเลย มันตะโกนบอกเราเลยว่า เฮ้ย สารในนี้มันติดไฟง่ายนะ ระวังให้สุดๆเลย
โอเค ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆ มาก ๆ เลยนะครับ ขีดเส้นใต้ 3 เส้นเลย นี่คือกฎทองคำที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ ท่องไว้เลย เทกรดลงน้ำ ย้ำอีกทีนะครับ เทกรดลงน้ำเท่านั้น แล้วต้องค่อยๆ เทช้าๆ ด้วยนะ เพราะอะไรนะหรอครับ เพราะถ้าเราทำกลับกัน คือเทน้ำลงไปในกรดเมื่อไหร่แล้วก็บูม มันจะเกิดปฏิกิริยาคายความร้อนที่รุนแรงมาก จนสารละลายมันเดือดพล่านแล้วก็กระเด็นใส่เราได้เลยนะครับ ซึ่งอันตรายถึงชีวิตจริง ๆ นะครับ เรื่องนี้
โอเค
ตอนนี้ฐานพีระมิดเรื่องความปลอดภัยของเราแน่นปึกแล้วนะครับ ได้เวลาไต่ขึ้นมาอีกชั้นแล้ว ชั้นนี้เป็นเรื่องของเครื่องมือหรือ the toolkit ครับ สิ่งแรกที่ต้องเข้าใจเลยก็คือ เครื่องแก้วในห้องแลบเนี่ย มันไม่ได้ถูกสร้างมาให้เท่าเทียมกันทั้งหมดนะครับ แต่ละชิ้นมีหน้าที่และความแม่นยำเฉพาะตัวของมันเอง
ลองดูตารางนี้กันครับ มันจะเห็นภาพชัดเลย สมมติว่าเรากำลังจะเตรียมสารละลายมาตรฐานที่แบบความเข้มข้นต้องเป๊ะสุดๆ ห้ามพลาดเลยสำหรับการทดลองที่สำคัญมากๆ งานนี้ฮีโร่ของเราก็คือ ขวดวัดปริมาตร หรือ volumetric flask ครับ แต่ถ้าเราแค่จะผสมสาร หรืออุ่นสารละลายแบบกะกะเอา ไม่ได้ต้องการความเป๊ะอะไรขนาดนั้น แค่ใช้บีเกอร์ก็พอแล้ว เห็นไหมครับ การเลือกเครื่องมือให้ถูกกับงานเนี่ย คือหัวใจของความแม่นยำเลยล่ะครับ
ไปกันต่อเลยครับ เราไต่พีระมิดสูงขึ้นมาอีกขั้นแล้วนะครับ คราวนี้มาถึงเรื่องของภาษาแห่งการวัดกันบ้าง ที่ชั้นนี้เราจะมาถอดรหัสกันครับว่า ตัวเลขที่เราบันทึกจากการทดลองเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ลึกๆบ้าง เคยเอะใจกันไหมครับ เวลาเห็นตัวเลขแบบนี้ 25.00 มิลลิลิตร ทำไมอ่ะทำไมต้องมีจุด00ต่อท้ายด้วยล่ะ เขียนแค่ 25 เฉยๆอ่ะ มันต่างกันยังไงหรอ เฉลยก็คือ ไอ้เจ้าศูนย์สองตัวข้างหลังเนี่ย ไม่ได้มีไว้เท่ๆนะครับ แต่มันกำลังพูดกับเราอยู่ มันกำลังบอกเราถึงระดับความแม่นยำของเครื่องมือที่เราใช้วัด ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันเหมือนกับ GPS บอกว่าเราอยู่ห่างจากเป้าหมาย 25.00 กิโลเมตร กับบอกแค่ว่าประมาณ 25 กิโลเมตร ความรู้สึกมันต่างกันเลยใช่ไหมครับ ไอ้เจ้าจุด00เนี่ยมันกำลังบอกว่า เฮ้ย เครื่องมือวัดของเรามันละเอียดมากนะ ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์ เราเรียกสิ่งนี้ว่า เลขนัยสำคัญค่ะ แล้วนิยามของมันคืออะไร พูดง่ายๆก็คือ มันคือตัวเลขทุกตัวที่เราอ่านได้แบบชัวร์ๆจากขีดบนสเกลเครื่องมือ บวกกับตัวเลขตัวสุดท้ายที่เรากะหรือประมาณค่าด้วยสายตาเพิ่มไปอีกหนึ่งตำแหน่งครับ อย่างในตัวอย่าง 25.00 มิลลิลิตรเนี่ย เลข 2 5 แล้วก็ 0 ตัวแรก คือค่าที่เราเห็นจะๆบนสเกลเลย ส่วน 0 ตัวสุดท้ายนั่นแหละครับ คือค่าที่เราประมาณขึ้นมา เพื่อบอกว่าการวัดของเรามันน่าเชื่อถือแค่ไหน
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงยอดสุดของพีระมิดกันแล้วครับ จุดสูงสุดนี้ก็คือทักษะในเรื่องการสังเกตและบันทึกผล นี่คือขั้นตอนสุดท้ายที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมา ให้กลายเป็นข้อมูลที่จับต้องได้ มีความหมายและเชื่อถือได้นั่นเองครับ
ทีนี้ข้อมูลที่เราต้องเก็บเนี่ย มันมีอยู่ 2 แบบหลักๆ ที่ต้องเดินคู่กันไปเสมอเลยนะครับ แบบแรกคือข้อมูลเชิงคุณภาพ อันนี้คือสิ่งที่เราสังเกตด้วยตา ด้วยจมูก เช่น เอ๊ะ สีมันเปลี่ยนไปนะ หรือ เฮ้ย มีฟองแก๊สเกิดขึ้น
กับอีกแบบคือข้อมูลเชิงปริมาณ อันนี้คือตัวเลขเป๊ะๆจากการวัดเลย แล้วทำไมต้องมี 2 อย่าง เพราะมันทำงานเป็นทีมครับ การบอกว่าสารละลายเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเนี่ย มันจะทรงพลังขึ้นมาทันที ถ้าเรามีข้อมูลเชิงปริมาณมาเสริมว่า หลังจากที่เราเติมสาร X ลงไป 5.2 มิลลิลิตร เห็นไหมครับ มันเล่าเรื่องได้สมบูรณ์ขึ้นเยอะเลย
เอาล่ะ มาถึงภาคปฏิบัติกันบ้างครับ กับทักษะการวัดที่เป็นรูปธรรมมากๆ และเป็นจุดที่บอกเลยว่าพลาดกันบ่อยที่สุด ลองดูภาพนี้กันนะครับ คำถามก็คือ จะอ่านค่าปริมาตรของเหลวในหลอดนี้ยังไงให้ถูกต้อง
เคล็ดลับง่ายนิดเดียวครับ มีแค่ 2 สเต็ปเท่านั้น จำง่ายๆเลย 1. ตาเท่ากับน้ำครับ คือเราต้องจัดระดับสายตาของเราให้อยู่ระนาบเดียวกับระดับของเหลวเป๊ะๆเลย เพื่อไม่ให้ค่ามันเพี้ยน และ 2. อ่านที่ท้องน้ำครับ หมายถึงให้อ่านค่าตรงจุดที่ต่ำที่สุดของส่วนโค้งของผิวน้ำ หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า Meniscus นะครับ แค่นี้เอง รับรองว่าค่าที่ได้จะเป๊ะปังแน่นอนครับ
สุดท้ายนี้นะครับ มันมีคำกล่าวหนึ่งที่ผมว่าสรุปเรื่องราวของพีระมิดนี้ได้ดีที่สุดเลยก็คือ ในห้องปฏิบัติการ ความแม่นยำจะไม่มีความหมายเลย ถ้ามันปราศจากความปลอดภัย มันจริงมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าทักษะการใช้เครื่องมือของเราจะเทพแค่ไหน หรือการจดบันทึกข้อมูลจะแม่นยำเพียงใด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำล้วนตั้งอยู่บนฐานรากที่ชื่อว่า ความปลอดภัยครับ ก่อนจะจากกันไป ผมก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ฉุกคิดกันสักนิดนะครับว่า ไม่ว่าจะในการทำงานหรือการเรียน ทุกวันนี้เราให้ความสำคัญกับพื้นฐานมากพอแล้วหรือยัง ก่อนที่เราจะรีบกระโดดไปทำสิ่งที่มันซับซ้อนยิ่งกว่า